เนาะน้องกุมารมาบอกโตเดียวเม็ดเดียวเนาะ
เลขเพิ่นนั่นล่ะมาบอก ตัวเดียวแม่นเดียวแล้วแปดเจ็ดเลยเพิ่น
กับ กับคุณพ่อสปอร์ต
บัดนี้ FC ผู้ใดถือแน่คอมเมนต์มาในเด้อพี่น้องเพราะว่า
ฝัน
นะคะวันนี้นะคะเจ๊ตังมาถึงบ้านของคุณพ่อสปอร์ตแล้วนะคะ คุณพ่อสปอร์ตให้แปดเจ็ดตรงๆนะคะ มีใครได้ดูคลิปบ้างคะ FC นะคะเอ่อสำหรับท่านไหนนะคะที่จะดูผ่านช่องทางของเจ๊ตังนะคะ ก็จะมีนะคะเจ๊ตังพารวย เจ๊ตังคนภูไทยนะคะ FC แล้วก็ทางเพจทางช่องนะคะ ทางเอ่อเพจก็จะเป็นเจ๊ตังคนภูไทย เจ๊ตังพารวยนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามทุกๆช่องทางนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ
อ่ะคุณแม่มาพอดี อ่า มาฮอดมาถึงแล้วนะคะ FC มาถึงบ้านของคุณพ่อสปอร์ตแล้วนะคะ FC มามามาพ่อ โอ้ฝนตกเขาก็เท่าทีนี่ โอ้กระเป๋าหนักบ่นี่คือพายกระเป๋ามาใบใหญ่แท้ <laughs> ถึงเลขบ่แม่สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็จ้ะ
ถึงเลขบ่ฮะ
นั่นถามเพื่อนนั่นยายให้แล้วยายก็มาไปหมองอื่นหมองก็มาเนี่ย
นั่น บ่โอ้ยพ่อ
ยายถ้าไปซื้อเลขมาเศร้ายายบอกว่าอย่าไปเศร้านั่นซื้อเลขนะซื้อแปดเจ็ดเจ็ดแปดพ่อเงินสี่พันนั่น
ฮะ ฮะ ยายบอกว่าจะไหน
บอกให้ซื้อแต่แค่เจ็ดแปดแปดเจ็ดเอาห้าร้อยหูเอาพันคูณพันก็เอานั่นกันเอาพันคูณพันมันจะเบิดสี่กันเอาห้าร้อยคูณห้าร้อยนั้นจะเบิดสองเราไปซื้อหกห้าสามนั่นพันคูณห้าร้อยนั่น ยายบอกทุกย่ามเลขนะเพิ่นใหายอยู่แล้วนี่กุมารทองอยู่ในนี่ของลูกชายนี่เพิ่นกะ
ปาดแม่
นี่แม่ซื้อน้ำตาลหวานน้ำขนมมาให้บอกว่าบอกเลขพอมึงได้เห็นบอกเอาขนมให้ไปบอกเลขขึ้นนั่น
ได้ยินบ่ บ่
ใช่แม่
เลย
โอ้ได้ยินบ่เพิ่นฝันน่ะนะตัวเดียวเม็ดเดียวบังหัน
ฮันแลเมื่อนั้นหันเอาตั้งแต่น้ำแดงมาให้บ่ทันได้โคบของ
ค่ะ ค่ะแม่
เพิ่นมาเสียงแว่นตาเพิ่นมาเนี่ยแว่นตากูว่างมานี่กูไปหาไสก็บ่เห็นว่าเพิ่นกิ้งลูกนั่นลูกชายบอกลูกชายบอกว่าแม่เลี้ยงน้ำหวานน้ำหยังเด้อเพิ่นบอกเลข
จ้า โอ้ บ่ โอ
ค้รับ
แล้วก็รักษารถดี
บ่แม่ โอ้น้องกุมารบ่แม่
ไปเมื่อเช้ากูมันห้องไหนนี่น่ะรถเมื่อเช้านี่ไปยายแล้วว่าให้ไปน้ำแน่สิมาแลน้ำก้นหยังเพิ่นว่า
จ้าแม่ อืม
ให้ไปน้ำแน่อยากเบิ่งซื้อเลข
ก็
ยายเลยบอกว่าเจ้าอย่าไปซื้อตัวอื่นเลขให้เจ้าซื้อเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดเท่านั้น
ว่า มัน
เลขนั่นเพิ่นให้แล้ว บักลามาให้พร้อมเจ้าตีให้พร้อม
บ่
เพิ่นพร้อมว่าเจ้าน่ะทุกข์ยากกันใดมีแต่แนวใส่แนวสวยบ่ฟังยายไปสั่งเลขหกห้าสามพันคูณห้าร้อย
โอ้ยยายคือเว้าคักแท้พี่น้อง
ห้าสามสามห้าเอาจะมาซื้อให้หยังเลขตัวนี้เอายายบอกแต่มือเพิ่นไปบอกเพิ่นบ่ต้องซื้อตัวอื่นเด้อ
ค่ะ เพิ่นฝัน
ครับ
เลขให้ซื้อแค่นั้น
อืม
แล้วก็บ่มาฝันอีก เห็นบ่มามื้อน่ะมาถามบ่ได้ฝัน
อืม ฝัน จ้า
บ่ต้องฝันเพิ่นให้แล้วเลขถูกแล้วแปดเจ็ดเจ็ดแปดให้ซื้อ
เพิ่นให้แค่ตัวเดียวเด้อมื้อนั้นเนาะแม่
โอ้เดียวนั่นเพิ่นว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นมาบอกว่า เมื่อคืนในห้องฝันฝันว่าอังใดฝันว่าขี่รถคันเก่าคือคือ GTO
ค่ะ
เลข GTO คันนั้นน่ะหนึ่งสองเจ็ดหก
ค่ะ
บานเนี่ยก็เลยว่าฟังเมืองกรยายว่าน่ะ ฟังเมืองกร
ครับ
เดี๋ยว ที่ไปซื้ออันขนมจีบไม่เพิ่นมันบ่ได้ครบเพิ่นมาเสียงอันนั้นอันนี้ก็เลยได้ไปขนมมันเป็นสั้นสีแดงมาใส่กับน้ำแดง
ค่ะ จ้าแม่
เพิ่นก็มาบอกเลย
ว่า
บานในตื่นขึ้นมาเพิ่นเลยว่า ฝันว่าจังไดกูฝันว่าจังสีเด้อหวานนะสันฝันว่า เลขนั่นชื่อแปดเจ็ดนั่นเพิ่นบอกหั่นน่ะ
เพิ่นมาบอก
ค่ะ
เพิ่นเข้าฝัน
บอกอยู่บนนอนเพิ่นเลยซื้อเลขหั่นน่ะซื้อแปดเจ็ดเด้อขนาดเพิ่นฝันเนี่ย
ค่ะ ให้ซื้อตัวนี้
เป็นจังคือจังมาว่าหกห้าสามว่าฝันขี่รถขั้นเก่าบ่เป็นไปบ่ได้เลขบ่แม่นตกเก่า
อื ม
ครับ
เลขถูกแล้วแปดเจ็ดเจ็ดแปดยายบอก
ครับ
ยายสิจ้องอยู่ทุกยามเพิ่นสิไปซื้อเลขหั่นน่ะ
แม่แม่กะว่า อันตัวเดียวเพิ่นบอกแล้วแม่นบ่
ก็บอกเพิ่นบอกล่ะแหมเพิ่นบอกคันเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่ลำไรเพิ่นบอกแล้วบักลาก็มาบอกคันได้กินขนมครบแล้ววันเพิ่นมาเว้าเพิ่นก็เลยว่ามึงมาบอกเลขกูละมึงมาหาเสียงอันนั้นอันนี้กูสิแซ่ทื่นมึงเด้
อื ม
ก็พอดีได้ก็แม่นแม่นเอาขนมมาให้ก็แม่นฝันเลยน่ะ
เห็นบ่ล่ะครับเป็นตาเนี่ย
เห็น
ครับ
เพิ่นประกายไอติมกลับมาเอายายย่างไปมองหันยายกับหัวขวนน่ะมึงนะมึงมึงมึงมาหยอกกูสิไปเอามาให้อยู่มันมามีขนมสั้นยายเลยบางสิ
ครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
แว่นตาก็ว่างอยู่มองเพิ่นบอกหันแว่นตากูว่างไว้นี่ว่างไว้นี่มึงเอาของกูดึกทิมเลยว่างมาใส่ข่อยก็ว่าข่อยเห็นนี่นี่ก็กันนี่ข่อยจะมาใส่ตาขนมให้เจ้ามันบ่เห็น
ค่ะแม่ ค่ะ จ้าแม่
ให้ให้ลูกชายบ่แม่
เออ
บาดนี้ก็แล้วว่าเจ้าบอกของให้มันมาครบมันบ่ได้กินเด้อมันน่ะ
อืม
กูสิไปเอามาให้อยู่บ่อื่นก็เลยว่าอยู่บ่อื่นเช้ามาก็ไป
ครับ
อืม
ซื้อบัตรบ่ได้บัตรบ่มีมื้อรุ่นมาเลยไปซื้อ
จังไปซื้อให้ได้
ไปซื้อก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเอาอันก็เลยว่าเอาเจ้าเอาไปให้มันเราไปบอกกับมันสะดวกว่าไงมันมาเสียงอันนั้นอันนี้บาดนี้มื้อนั้นผ่านมาเสียงอันกับจะดมยายอยู่ในนี่
ค่ะ โอ้ เสื่องหยังแม่
ครับ
เสื่องแบบใดแม่
อุ๊ย
แล่นหาเอามันอยู่ในนี่หาบ่เห็นนี่นี่ภาษากระเป๋า
โอ้
เออเพิ่นเพิ่น
น้อยๆนี่
หาแล้วแต่หาบ่เห็น
มันมักหยอกไป
หาแล้วมาหยอกหาแล้วพี่ออกหาใส่ก็บ่เห็นกันเลยอ้าวไปเลี้ยงปู
ครับ
ก็เลยขี่รถมอไซค์ไปอีกมาหาอันเอาเจ้ากลับมาหยังอีกว่าสั่นซุ่มเขาเจ้าอยู่หม่องปู
จ้ะ
ยาดมก็โจกมาดมแล้วข่อยก็ว่ามันข่อยใส่นี่ข่อยหาบ่เห็นว่าสั่น
คนที่เสื่องคือน้องกุมารบ่แม่
ก็บ่ปากไปนี่ก็เลยว่าก็เลยหูดออกจังซี่อันไปหาอันเขาเจ้าก็ว่าผู้ใดเขาก็บ่เอาดอกมันบ่ดมน้ำกันนะสั่นบัดย้ายหูดออกมันก็นอนนั่งคอหมออยู่นั่นนี่เหรอบักคามึงนะกูไม่ตีบักคาน้อยๆนี่ก็น่าว่าซั่นดอกว่า
โอ้ บักห่าน้อยๆนี่คือเป็นเป็นไผแม่เว้าสู่
อืม
กุมาร
FC ฟังแหน่
กลับมาเพิ่นบอกเดียอยู่เจ้าของ
อัน
ครับ
เพิ่นบอกของลูกชาย
คือน้องกุมารแม่นบ่
แมนเพิ่นอยู่ในหน้ารถพอเพิ่นนั่น
โอ้เพิ่นอยู่นี่ตลอดบ่จ้าแม่
ครับ
อันของลูกชายตะเกียบแบบไปหัวบนนอน
อื
ลูกชายเลยโทรมาบอกว่าให้แม่เอากุมารหันออกมาใส่รถที่พ่อไว้มันสิรักษารถเฮาไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ห่วงแล้วมันก็รักษารถมันพาไปนั่นไป
ม อืม อ๋อ เวลาเดินทาง
อืมครับ
นี่มันก็บ่เป็นหยัง
จ้ะ โอ้
อันตะกี้หันเที่ยวมาหยอกหลานอีน้อยๆอีมันไปกรุงเทพนำแม่มัน
จ้าแม่
ให้
อืม
นั่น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 นายมาตีเลยเนี่ยมันหยอก
เพิ่นเห็น เพิ่นเห็น
เห็น
หลานเห็น
หยอกอืมหลานอีน้อยๆนั่นเห็นมึงมาหยอกน้องเด้ว่าซั่นให้กี่เจ้าของมันก็เลยว่าอีแม่มันมาหยอกน้องว่าซั่นผู้ลูกชายเลยว่าเดี๋ยวผมจะไปไว้หน้ารถผมขั้นดำดอกว่าซั่น
แม่น้องกุมารงวดบางยาหันเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นว่าจั่งใดแหน่เว้าให้
บัดนี้แกว่าอยู่
FC ฟังใหม่ก็ดู
อันนั้นเด้เพิ่นไปบอกถ้าเพิ่นนั่น
ค่ะเพิ่น
อันเพิ่นก็บอกรถอันพอดีได้กินขนมเพิ่นก็เลยเอามาบอกว่านี่เด้ออาแมวเอามาให้แล้วบัดนี้
บอกเลขตัวเดียวเลยแม่นบ่
อันมึงอย่ามาหาเสียงอันนั้นอันนี้มึงบอกเลขกูผุนแนวกูสิว่ามึงดีกูสิแส่เขียนมึงได้ว่าสั่นเพิ่นจมให้กัน
ค่ะ โอ
ครับ
้
ก็ได้ขนมให้ยังมาแล้งก็มาบอกเลขแปดเจ็ดนั่นก็เลยบ่ได้เกี่ยวกับเลขรถคันนั้นเพิ่นละมีแต่ว่าเลขตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าบ่แม่นเลขมันบ่เก่าซื้อเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดเอาบอกแปดเจ็ดตัวเดียวเลย
เพิ่นบอก บอกตัวเดียวเลยแมันบ่ อืมตัวเดียวพี่น้อง
เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่ากูฝันว่าจังซี่ล่ะฝันว่า เพิ่นเอาขนมเลี้ยงกันแล้วเนี่ยฝันว่าว่ามาเลขคันซื้อแปดเจ็ดหันตัวเดียวโลด
ค่ะ อืม ให้ซื้อตัวเดียว
แต่บอกเพิ่นอยินในนั่นก็ว่าบ่ต้องไปซื้อตัวใดมาอันมันมันเมื่อนั้น FC มาเพิ่นก็บอกแล้วว่าย่าน
ค่ะ
ครับ
เลขหกห้าสามมา แต่ว่าความฝันเพิ่นได้แก้ฟังแล้วว่าได้แปดเจ็ด
ครับ
อืม
เมื่อเช้านี่นํเพิ่นไปก็ไป
แต่ว่าแม่ก็เว้า
มาแลนน้ำก้นเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ
แม่แม่ก็เว้าสู่หนูฟังอยู่มื้อนั้นแต่ว่าพ่อคือคล้ายๆกับเราก็สิมักตัวเก่ายังยืนยันตัวเก่า
นั่นล่ะ เพิ่นห่วงหกหาสาม
ค่ะเพิ่นห่วง
อันยายว่าจังซี่อัน
แต่หนูก็บอก FC อยู่เด้ว่าแปดเจ็ดนั่น
แม่นยายว่า ยายว่าเลขหันมาเขียนมาเอาเงินไว้แต่ซื้อของสา
จ้ะ
อันเขียนเลขมาแม่ข่อยสิซื้อให้นะมีอ้อมน่ะมันให้ข่อยเส้นข่อยเส้นเขาเทละสองสามพันตกงวดมาเมื่อวานนี่ข่อยก็เอาเงินข่อยไปจ่ายหนี้เขาสองพัน
จ้ะ ค่ะ อืม
เอามาแม่บ่เดี๋ยวซื้อเอาซื้อเอาเองแต่ว่าบอกว่าแม่นยังเพราะว่าเราบ่มั่นใจเลขตัวนี้แล้วเพิ่นสิไปเอาหกห้าสาม
โอ้ คืออันธรรมดาแหล้วเนาะเพิ่นก็
ใจเพิ่นบ่ไปเนาะแปดเจ็ด
เพิ่นมัก ตัวนั่นยังค่าตัวนั่นอยู่
แต่เพิ่นมาบอกแต่เพิ่นมาบอกคือแปดเจ็ดพอเพิ่นก็บอกให้ฟัง
ทุกงามยายสิบอกเลยเลขนะยายบอกว่าเลขเนี่ย
ครับ
มันได้แล้ว เพิ่นก็มาบอกน้ำบักลาก็มาบอกแล้วแปดเจ็ดจะบ่ต้องซื้อตัวอื่น
ค่ะ
ครับ
พอตู้มาแม่เขียนเป็นผู้ประกันเขามาเจ้าสิว่าสามร้อยสี่ร้อยก็ว่ามาให้ซื้อแต่แปดเจ็ดเจ็ดแปดบ้า
ครับ
จ้ะ
จะไปซื้อเองมันยุ่งหยังเมื่อเช้านี่ก็คุ้มอีก
อ๋อ
เขียนเลขมายายพ่อตู้เขาจะไปซื้อให้บ้าจะไปซื้อเอง
เอาเอาสรุปวันนี้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ
บอกเลขพอมึงได้เห็นบอกเอาขนมให้ไปบอกเลข
ไป
บ่
ขึ้นนั่นเลย
ไปแม่
โอ้ได้ยินบ่เพิ่นฝันน่ะนะตัวเดียวเม็ดเดียวบังหัน
ฮันลาเมื่อนั้นหันเอาตั้งแต่น้ำแดงมาให้บ่ทันได้โคบของ
ค่ะ ค่ะแม่
เพิ่นมาเสียงแว่นตาเพิ่นมาเนี่ยแว่นตากูว่างมานี่กูไปหาไสก็บ่เห็นว่าเพิ่นกิ้งลูกนั่นลูกชายบอกลูกชายบอกว่าแม่เลี้ยงน้ำหวานน้ำหยังเด้อเพิ่นบอกเลข
จ้า โอ้ บ่ โอ
ค้รับ
แล้วก็รักษารถดี
บ่แม่ โอ้น้องกุมารบ่แม่
ไปเมื่อเช้ากูมาท้องน่ะนี่น่ะรถบ่เช้าได้ไปยายเลยว่าให้ไปน้ำแน่สิมาแลน้ำก้นหยังเพิ่นว่าให้ไปน้ำแน่อยากเบิ่งซื้อเลข
จ้าแม่ อืม ก็
ยายเลยบอกว่าเจ้าอย่าไปซื้อตัวอื่นเลขให้เจ้าซื้อเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดเท่านั้น
ว่า
เลขนั่นเพิ่นให้แล้ว บักลามาให้พร้อมเจ้าที่ให้พร้อม
บ่
เพิ่นพร้อมว่าเจ้าน่ะทุกข์ยากอันใดมีแต่แนวใส่แนวสวยบ่ฟังยายไปสั่งเลขหกห้าสามพันคูณห้าร้อย
โอ้ยยายคือเว้าคักแต่พี่น้อง
ห้าสามสามห้าเอาจะมาซื้อให้หยังเลขตัวนี้เอา
ค่ะ
ยายบอกแต่มือเพิ่นไปบอกเพิ่นบ่ต้องซื้อตัวอื่นเด้อ
เพิ่นฝัน
ครับ
เลขให้ซื้อแค่นั้น
อืม
แล้วก็บ่มาฝันอีก เห็นบ่มามื้อน่ะมาถามบ่ได้ฝัน
อืม ฝัน จ้า
บ่ต้องฝันเพิ่นให้แล้วเลขนั่นถูกแล้ว 8778 ให้ซื้อ
เพิ่นให้แค่ตัวเดียวได้อมื้อนั้นเนาะแม่
โอ้เดียวนั่นเพิ่นว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเพิ่นมาบอกว่า เมื่อคืนในห้องฝันฝันว่าอังไดฝันว่าขี่รถคันเก่าคือคือ GTO
ค่ะ
เลข GTO คันนั้นน่ะ1276
ค่ะ
บ้านเนี่ยก็เลยว่าฟังเมืองก่อนยายบ้านน่ะ ฟังเมืองก่อน
ครับ
เดี๋ยว ที่ไปซื้ออันขนมจีบไม่เพิ่นมันบ่ได้ครบเพิ่นมาเสียงอันนั้นอันนี้ก็เลยได้ไปขนมมันเป็นสั้นสีแดงมาใส่กับน้ำแดง
ค่ะ จ้าแม่
เพิ่นก็มาบอกเลย
ว่า
บานในตื่นขึ้นมาเพิ่นเลยว่า ฝันว่าจังไดกูฝันว่าจังสีเด้อหวานนะสันฝันว่า เลขนั่นชื่อแปดเจ็ดนั่นเพิ่นบอกหั่นน่ะ
เพิ่นมาบอก
ค่ะ
เพิ่นเข้าฝัน
บอกอยู่บนนอนเพิ่นเลยซื้อเลขหั่นน่ะซื้อแปดเจ็ดเด้อขนาดเพิ่นฝันเนี่ย
ค่ะ ให้ซื้อตัวนี้
เป็นจังคือจังมาว่าหกห้าสามว่าฝันขี่รถคันเก่าบ่เป็นไปบ่ได้เลขบ่แม่นโตเก่า
อื ม
ครับ
เลขถูกแล้วแปดเจ็ดเจ็ดแปดยายบอก
ครับ
ยายสิจ้องอยู่ทุกยามเพิ่นสิไปซื้อเลขหั่นน่ะ
แม่แม่กะว่า อันตัวเดียวเพิ่นบอกแล้วแม่นบ่
แต่บอกเพิ่นบอกล่ะแหมเพิ่นบอกคันเพิ่นบอกแล้วเพิ่นบ่ลำไรเพิ่นบอกแล้วบักลาก็มาบอกคันได้กินขนมครบแล้ววันเพิ่นมาเว้าเพิ่นก็เลยว่ามึงมาบอกเลขกูละมึงมาหาเสียงอันนั้นอันนี้กูสิแสนคืนมึงเด้
อื ม
ก็พอดีได้ก็แม่นแม่นเอาขนมมาให้ก็แม่นฝันเลยน่ะ
เห็นบ่ล่ะครับเป็นตาเนี่ย
เห็น
ครับ
เพิ่นประกายไอติมกลับมาเอายายย่างไปมองหันยายกับหัวขวนน่ะมึงนะมึงมึงมึงมาหยอกกูสิไปเอามาให้อยู่มันมามีขนมสั้นยายได้บางสิ
ครับ
อ๋อจ้ะ
ครับ
แว่นตาก็ว่างอยู่มองเพิ่นบอกหันแว่นตากูว่างไว้นี่ว่างไว้นี่มึงเอาของกูดึกทิมเลยว่างมาใส่ข่อยก็ว่าข่อยเห็นนี่นี่ก็กันนี่ข่อยจะมาใส่ตาขนมให้เจ้ามันบ่เห็น
ค่ะแม่ ค่ะ จ้าแม่
ให้ให้ลูกไส้บ่แม่
เออ
บาดนี้ก็แล้วว่าเจ้าเอาของให้มันมาครบมันบ่ได้กินเด้อมันน่ะ
อืม
กูสิไปเอามาให้อยู่บ่อื่นก็เลยว่าอยู่บ่อื่นเช้ามาก็ไป
ครับ
อืม
ซื้อบัตรบ่ได้บัตรบ่มีมื้อรุ่นมาเลยไปซื้อ
จังไปซื้อให้ได้
ไปซื้อก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเอาอันก็เลยว่าเอาเจ้าเอาไปให้มันเราไปเว้ากับมันสะดวกว่าไงมันมาเสียงอันนั้นอันนี้บาดนี้มื้อนั้นผ่านมาเสียงอันกับจะดมยายอยู่นั่นนี่
ค่ะ โอ้ เสื่องหยังแม่
ครับ
เสื่องแบบใดแม่
อุ๊ย
แล่นหาเอามันอยู่ในนี่หาบ่เห็นนี่นี่ภาษากระเป๋า
โอ้
เออเพิ่นเพิ่น
หน่อยๆนี่
หาแล้วแต่หาบ่เห็น
มันมักหยอกไป
หาแล้วมาหยอกหาแล้วพี่ออกหาใส่ก็บ่เห็นกันเลยเอ้าก็เลี้ยงปู
ครับ
ก็เลยขี่รถมอไซค์ไปอีกมาหาอันเอาเจ้ากลับมาหยังอีกว่าสั่นซุ่มเขาเจ้าอยู่หม่องปู
จ้ะ
ยาดมก็โจมาดมแล้วข้อยก็ว่ามันข่อยใส่นี่ข่อยหาบ่เห็นว่าสั่น
คนที่เสื่องคือน้องกุมารบ่แม่
ก็บ่ปากไปนี่ก็เลยว่าก็เลยหูดออกจังซี่อันไปหาอันเขาเจ้าก็ว่าผู้ใดเขาก็บ่เอาดอกมันบ่ดมนำกันนะสั่นบัดย้ายหูดออกมันก็นอนนั่งคอหม้ออยู่นั่นนี่เหรอบักฮามึงนะกูไม่ตีบักฮาน้อยๆนี่ก็น่าว่าซั่นดอกว่า
โอ้ บักห้าน้อยๆนี่คือเป็นเป็นไผแม่เว้าสู่
อืม
กุมาร
FC ฟังแม่
กลับมาเพิ่นบอกเดียอยู่เจ้าของ
อัน
ครับ
เพิ่นบอกของลูกชาย
คือน้องกุมารแม่นบ่
แม่นเพิ่นอยู่ในหน้ารถพ่อเพิ่นนั่น
โอ้เพิ่นอยู่นี่ตลอดบ่จ้าแม่
ครับ
อันของลูกชายตะเกียบแบบไว้หัวบนนอน
อืม
ลูกชายเลยโทรมาบอกว่าให้แม่เอากุมารหันออกมาใส่รถที่พ่อไว้มันสิรักษารถเฮาไปใส่มาใส่ก็บ่ได้ห่วงแล้วมันก็รักษารถมันพาไปนั่นไป
อืม อ๋อ เวลาเดินทาง
อืมครับ
นี่มันก็บ่เป็นหยัง
จ้ะ โอ้
อัน ตะกี้หันเที่ยวมาหยอกหลานอีหน่อยๆอีมันไปกรุงเทพน้ำแม่นั่น
จ้าแม่
ให้
อืม
นั่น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 นายมาตีเลยน่ะมันหยอก
เพิ่นเห็นเพิ่นเห็น
เห็น
หลานเห็น
หยอกอืมหลานอีน้อยๆนั่นเห็น มึงมาหยอกน้องเด้ว่าซั่นให้กี่เจ้าของมันก็เลยว่าอีแม่มันมาหยอกน้องว่าซั่นผู้ลูกชายเลยว่าเดี๋ยวผมจะไปไว้หน้ารถผมขั้นดำดอกว่าซั่น
แม่น้องกุมารงวดบางยาหันเพิ่นเพิ่นมาเพิ่นว่าจังใดแหน่เว้าให้
บัดนี้แกว่าอยู่
FC ฟังใหม่ก็ดู
อันนั้นเด้เพิ่นไปบอกถ้าเพิ่นนั่น
ค่ะเพิ่น
อันเพิ่นก็บอกรถอันพอดีได้กินขนมเพิ่นก็เลยเอามาบอกว่านี่เด้ออาแมวเอามาให้แล้วบัดนี้
บอกเลขตัวเดียวเลยแมันบ่
อันมึงอย่ามาหาเสียงอันนั้นอันนี้มึงบอกเลขกูพุ่นแนวกูสิว่ามึงดีกูสิแส่เขียนมึงได้ว่าสั่นเพิ่นจมให้กัน
ค่ะ
ครับ
โอ้
ก็ได้ขนมให้ยังมาแล้งก็มาบอกเลขแปดเจ็ดนั่นก็เลยบ่ได้เกี่ยวกับเลขรถคันนั้นเพิ่นละมีแต่ว่าเลขตัวเก่าตัวเก่าตัวเก่าบ่แม่นเลขมันบ่เก่าซื้อเลขแปดเจ็ดเจ็ดแปดเอ้าบอกแปดเจ็ดตัวเดียวเลย
เพิ่นบอก บอกตัวเดียวเลยแมันบ่ อืมตัวเดียวพี่น้อง
เพิ่นตื่นขึ้นมาเพิ่นว่ากูฝันว่าจังซี่ล่ะฝันว่า เพิ่นเอาขนมเลี้ยงกันแล้วนะฝันว่าว่ามาเลขคันซื้อแปดเจ็ดหันตัวเดียวโลด
ค่ะ อืม ให้ซื้อตัวเดียว
แต่บอกเพิ่นอยินในนั่นก็ว่าบ่ต้องไปซื้อตัวใดมาอันมันมันเมื่อนั้น FC มาเพิ่นก็บอกแล้วว่าย่าน
ค่ะ
ครับ
เลขหกห้าสามมา แต่ว่าความฝันเพิ่นได้แก้ฟังแล้วว่าได้แปดเจ็ด
ครับ
อืม
เมื่อเช้านี่นํเพิ่นไปก็ไป
แต่ว่าแม่ก็เว้า
มาแลนน้ำก้นเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ
แม่แม่ก็เว้าสู่หนูฟังอยู่มื้อนั้นแต่ว่าพ่อคือคล้ายๆกับเราก็สิมักตัวเก่ายังยืนยันตัวเก่า
นั่นล่ะ เพิ่นห่วงหกห้าสาม
ค่ะเพิ่นห่วง
อันยายว่าจังซี่อัน
แต่หนูก็บอก FC อยู่เด้ว่า 87 นั่น
แม่นยายว่า ยายว่าเลขหันมาเขียนมาเอาเงินไว้แต่ซื้อของสา
จ้ะ
อันเขียนเลขมาแม่ก็สิซื้อให้นะมีซื้อเอาซื้อเอาเองแต่ว่าบอกว่าแม่นยังเพราะว่าเราบ่มั่นใจเลขตัวนี้แล้วเพิ่นสิไปเอาหกห้าสาม
โอ้ อันธรรมดาแหล้วเนาะเพิ่นก็
ใจเพิ่นบ่ไปเนาะแปดเจ็ด
เพิ่นมัก ตัวนั้นยังค่าตัวนั้นอยู่
แต่เพิ่นมาบอกแต่เพิ่นมาบอกคือแปดเจ็ดพอเพิ่นก็บอกให้ฟัง
ทุกงามยายสิบอกเลยเลขนะยายบอกว่าเลขเนี่ย
ครับ
มันได้แล้ว เพิ่นก็มาบอกน้ำบักลาก็มาบอกแล้วแปดเจ็ดจะบ่ต้องซื้อตัวอื่น
ค่ะ
ครับ
พอตู้มาแม่เขียนมาแม่ก็เจ้าสิว่าสามร้อยสี่ร้อยก็ว่ามาให้ซื้อแต่แปดเจ็ดเจ็ดแปดบ้าอย่าไปซื้อเองมันยุ่งหยังมื้อเช้านี่ก็คุ้มอีก
จ้ะ อ๋อ
ครับ